โอเคค่ะ สรุปได้ได้เงินพันหนึ่งนะคะ แล้วก็สีที่ได้ซื้อได้คือสีฟ้าเดินดูกันค่ะ ว่าจะซื้ออะไรดีเหลือสี่ร้อยยี่สิบบาท แค่สองร้านจะหมดแล้วอะ <laughs> แต่ว่า <laughs> ด้าไม่อยากซื้อเยอะอะด้าจะซื้อแค่อันเดียวพอดีกว่า ตอนนี้เงินยิ่งน้อยอยู่นะคะ จะไปจ่ายเงินกันค่ะ สี่สิบบาทนะคะ ขอซองหน่อยค่ะ ขอสามสิบได้ไหมอะคะ อ่ะ น่ารักมากเลยนะ
เธอจะเอาไปไหนเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
ความลับเดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายคลิปค่ะ K-DA Style สวัสดีค่ะ กลับมากับ K-DA Style นะคะ วันนี้ได้อยู่ที่สำเพ็งนะคะได้ได้ยินว่ายูทูบเบอร์หลายคนนะคะเขาบอกว่าสำเพ็งมีของที่ถูกมากได้ก็เลยมานะคะ เพื่อมาพิสูจน์ว่ามันถูกจริงไหม แล้วส่วนใหญ่ด้าจะมาเที่ยวกับแม่ที่สำเพ็งตลอด ส่วนใหญ่ที่แม่กับด้าจะไปซื้อก็จะเป็นกระติกน้ำแล้วก็เครื่องใช้ในบ้านนะคะ แต่ว่าด้าไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะ ทีมงานค่ะขอเงินหน่อยได้ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ทีมงานจะให้เคด้าเลือกซองในนี้ทั้งหมด สาม ซองนะคะ ในนี้จะมีเงิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าเคด้าเลือกซองไหนได้ เคด้าจะต้องช้อปปิ้งตามงบที่กำหนด
ได้พันหนึ่งค่ะทุกคน
มันไม่ง่ายแค่นั้นเคด้า นอกจากเคด้าจะได้เงิน หนึ่งพัน แล้วเคด้ายังจะต้องซื้อของตามสีที่กำหนดด้วยโดยการสุ่มค่ะ
ค่ะ
นี่เลย
โอเค โอเคมาก
สีอะไรเอ่ย
สีฟ้าค่ะ
โอเค
คือถ้าซื้ออะไรก็ได้สีฟ้า เฉดไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ สรุปได้ได้เงินพันหนึ่งนะคะ แล้วก็สีที่ได้ซื้อได้คือสีฟ้า เดินดูกันค่ะ ว่าจะซื้ออะไรดี คนดูสิมันมีสีฟ้าด้วยอ่ะคือตอนนี้เป็นโดเรมอน ไม่รู้คืออะไรแต่มันน่ารักมากเลยอ่ะ พี่คะนี่คืออะไรอะคะอ๋อค่ะที่รัดเข็มขัดน่าไม่ค่อยใช้อะค่ะ เดินต่อ โอเคค่ะ ตอนนี้น่าจะไปดูในร้านนี้เพราะร้านนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมากเลยทุกคน เดินมินิพับอิดกำไลนี้น่ารักมากทุกคนนี่มันน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ มันเป็นกำไลน่ารักมาก เป็นรูปช้างไว้ตรงเนี้ย อันนี้เท่าไหร่อะคะ
หกเส้นขึ้นเส้นละสิบ
หกเส้นขึ้น อันนี้ก็สวยมากเลยทุกคน นี่เป็นรูปเชลนะคะ แต่เสียดายซื้อได้แค่สีฟ้า อันนี้ก็น่ารัก มันน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ เอาค่ะ เอาแน่นอน อันนี้ต้อง อันนี้ต้องหกชิ้นขึ้นไปเหมือนกัน โอเคค่ะ น่าจะซื้อตัวนี้เขาพี่เขาบอกว่าต้องซื้อหกชิ้นขึ้นไปนะคะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ หกชิ้นก็หกสิบพี่มันถึงไหมอ่ะพี่คะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่อะคะ
อันนี้ส่งเจ็ดสิบค่ะ
ถึงเจ็ดสิบ
กระต่ายดึงหูได้ด้วยนะลูก
ไอ้มันน่ารักมากเลยทุกคน ถ้าเราอยากให้หูยาวเราก็แค่ดึงหูขึ้น แล้วขามันก็จะขึ้นมา นี่มันน่ารักมากเลย เอาอันเล็กดีกว่า ถ้าเราซื้อหนึ่งตัวมันจะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แต่ว่าถ้าเราซื้อทั้งหมดหกตัว เหลือตัวละแปดสิบบาทค่ะ อันนี้รวมไหมอะคะ เอาแล้ว <laughs> นี่มีสีฟ้า มีสีฟ้า มีสีฟ้าได้ มันเหมือนกระต่ายที่ออกออกอากาศอะน่ารักมากเลยพระเจ้าปีหน้าเป็นปีกระต่ายก็เลยเขามีตุ๊กตากระต่ายเยอะมาก อุ้ย มันน่ารักสุดๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง อุ้ยตัวอันนี้ตัวอะไรไม่รู้แต่มันน่ารักสุดกระต่ายที่ได้ชอบมากที่สุดในนี้ค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ก็ครบแล้วนะคะหกตัวเดี๋ยวไปจ่ายกันไงค่ะ สี่ร้อยสิบบาทใช่ไหมคะ ค่ะ เหลือสี่ร้อยยี่สิบบาท แค่สองล้านจะหมดแล้ว <laughs> น่ารักมากเลยนะ
เธอจะเอาไปไหนเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
ความลับเดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักสุดๆเลยทุกคนอยากได้หมดเลยอ่ะ ทุกคนคะเดินที่เนี่ยมันคนเยอะมากต้องระวังกระเป๋าด้วยนะคะอยากได้เดินจับกระเป๋าตลอดเวลาเลย ที่สำเพ็งอ่ะของเยอะมากนะคะ ถ้าเราซื้อครั้งหนึ่งอ่ะเขาเราก็ต้องซื้อเยอะๆเพื่อมันจะได้ราคาถูกนะคะ มีกิฟต์สีฟ้าด้วยอ่ะ อันนี้ได้ซื้อได้เพราะว่ามันเป็นสีฟ้าเห็นไหมสีฟ้าล้วนเลยเอ่ออันนี้เท่าไหร่อะคะ
ส่งสิบบาท
ซื้อกี่ชิ้นขึ้นไปอะคะสองชิ้นขึ้นไปเองนะคะ
สิบสอง
แต่ว่า <laughs> ถ้าไม่อยากซื้อเยอะอะได้จะซื้อแค่อันเดียวพอดีกว่าตอนนี้เงินยิ่งน้อยอยู่นะคะมีสองอันนะคะเดี๋ยวไปจ่ายเงินกันค่ะสี่สิบบาทนะคะขอซองหน่อยค่ะขอสามสิบได้ไหมอะคะ ดูนี่มีซานต้าเต้นด้วยมีเรนเดียร์ด้วยทุกคน ทุกคนนี่ไง นี่ที่เราต้องการก็คือเอ่อ Christmas ornament นะคะ ดูสิน่ารักมากเลยอ่ะ อืมเอานี้ดีกว่า อันนี้น่ารักสุดละ เท่าไหร่อะคะ
ร้อยสิบห้าบาท
โอเคค่ะ ตอนนี้ได้ช็อปใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวด้าเริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวด้าจะไปแวะซื้ออะไรกินดีนะ ถ้าเพื่อนๆกำลังหาซื้อของขวัญปีใหม่ ที่นี่เหมาะมากค่ะ เพราะว่ามีของเยอะจริงๆเยอะมากๆจริงๆนะคะทุกคน
ราคาส่ง
ของเยอะมากเลยทุกคนมาหาอะไรกินกัน แล้วอาหารมันต้องเป็นสีที่เราได้หรือเปล่าอะคะ ไม่ต้องเหรอคะ โอเค happy ละ อืม ข้างล่างเหมือนจะมีนะอาหารเยอะเลย ข้าวมันไก่เท่าไหร่อะคะ
สี่สิบบาทค่ะ
โอเค โหมาแล้วอย่างน่ากินเลยทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ได้ขอไปเติมพลังนะคะ จะได้ไปช็อปต่อได้ ได้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มานับเงินกันว่าตอนนี้ได้มีเงินเหลือเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ซื้อกระติกน้ำดีกว่า เดี๋ยวไปหากระติกน้ำกันค่ะ แล้วนี่เลยกระติกน้ำที่ได้ตามหามันน่ารักมากเลยทุกคนดู นี่สีมันมีอันนี้มีแบบ glitter ติดตามสีฟ้า
สแตนเลสสองชั้น
โอ้อันนี้
ไม่มีไอออกข้างๆค่ะ
อันนี้เป็นสแตนเลสสองชั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีไอออกมาด้านข้างนะคะเก็บเย็นเก็บร้อนได้
ค่ะ
สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ดีมากเลยนะคะเนี่ย อุ้ย อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปถามพี่เขาก่อน พี่คะนี้มัน
เก็บร้อนเก็บเย็นได้เกิน สิบสอง ชั่วโมง สแตนเลสสองชั้นค่ะ มีหลอดในตัว
ราคาเท่าไหร่อะคะ
ค่ะราคาส่ง สองร้อยห้าสิบ ใบเดียว สามร้อย
จริงๆได้อยากได้สองใบ แต่ว่าราคามันเกินงบอะค่ะ ก็เลยได้แค่ใบเดียว จริงๆได้อยากซื้อเพิ่มเพราะเงินงบหมดแล้ว แต่ว่าโทรหาพ่อดีกว่า พ่อ พ่อ ตอนนี้พ่อว่างไหม น่าอยากถามพ่อว่าพ่อจะเอากระติกไหม เนี่ยกระติกอะ
อ๋อของพ่อเขาไม่ซื้อแล้ว
พ่อ พ่อแล้วพ่อมันมีเนี่ยพวก keychain แล้วก็
คือได้แต่ซื้อส่วนตัวใช่ไหมสรุปง่ายๆ
ใช่ค่ะพ่อขอเงินหน่อยค่ะ
ก็ให้เงินพี่เนยไปแล้วราคาเท่าไหร่ถามยัง
งบหมดแล้วค่ะพ่อ
ฮะฮะโอ้ ที่ไปถ่าย Kda Style อะนะ
ใช่
ขอคุยกับพี่เนยดิ
อ่ะ สรุปคือไม่ได้ น่ารักมากเลยอ่ะ เอาสี่สิบบาทเลย เอ้าชิ้นสุดท้ายของได้นะคะ คือตัวนี้
โยโย่ โยหน่อย
เจอ เจอ โอเค ตอนนี้ได้ช้อปปิ้งจนเงินดำหมดเกลี้ยงแล้วนะคะด้าก็จะกลับบ้านเพื่อจะไปดูว่าด้าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ไปกันเลย โอเคได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งทั้งหมดที่ด้าซื้อมาจากสำเพ็ง อันนี้คือร้านแรกนะคะ จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันละสิบบาท ได้ซื้อมาหกอันด้วยกันค่ะเนี่ยมันน่ารักมากเลย ได้ซื้อมาหกอันก็หกสิบบาทนะคะ ร้านที่สองนะคะ จะเป็นร้านตุ๊กตานะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ อันละแปดสิบบาทนะคะ ได้ซื้อมาหกอันเหมือนกันนะคะ ก็เลยรวมกันเป็นสี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ร้านที่สามนะคะ จะเป็นร้านกิฟต์นะคะ อันละยี่สิบบาทนะคะ ถ้าซื้อมาสองอันก็สี่สิบบาทนะคะ นี่เลยน่ารักมาก ร้านที่สี่นะคะ นี่ Christmas Decoration นะคะได้ซื้อมาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะ แต่จริงๆ ราคาจริงๆของมันคือ เก้าสิบห้า บาท แต่ได้ซื้อแค่อันเดียวมันก็เลยเพิ่มราคาขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคนที่อยากซื้อ Christmas Decoration ได้แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ามีของสวยมาก ร้านที่ ห้า เป็นแก้วน้ำนะคะ มันน่ารักมากเลย มันมีที่สะพายด้วยนะคะ เนี่ยราคาจริงๆของมันคือ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าแม่ค้าใจดีเขาลดให้ หนึ่งร้อย บาท ก็เหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ร้านสุดท้าย เป็นแว่นนะคะ แว่นน่ารักมาก แว่นที่ได้ชอบมากมากเลยนะ ในราคา สี่สิบ บาท ถือว่าถูกมากนะคะ ได้ไหมคะที่ด้าซื้อมาเยอะมากแต่ด้าไม่ยอมบอกทำไมอ่ะ เพราะว่านี่คือใช้ค่ะด้าจะแจกตุ๊กตากิ๊บ แล้วก็กระติกน้ำให้คนที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะคะ และกติกาที่เหลืออยู่ในแคปชั่นนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ